สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม eFootball นะครับก็ วันนี้ผมจะมาเปิดแพ็คนะครับ European Club Attack นะครับก็จะมี Gullit มีฟอง Ribéry แล้วก็ลาอูกอนซาเลสนะครับ ก็ผมจะหมดไปกี่ทองก็ไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมเปิดไปแล้ว ยี่สิบ ตัว ไม่ออกครับออกแต่การ์ดไฮไลท์ ก็ มาเอาเลยเนาะ เออ มาเราใช้สูตรแล้วกันเอาสี่สี่สี่แล้วกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดูดิกว่าจะถึงหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ไปเลยนะครับทุกคน เอ๊บ มาละมาละหนึ่ง ผมเปิดไปแล้วนะครับยี่สิบแพ็คอันนี้ก็คือ เอ้ยยี่สิบตัว มาดี Ribéry เดอะฟอง Ribéry นะครับ เย้ ยังได้ Gullit อ่ะเออ จะได้ไหมเนี่ย ลาลาอูอย่าออกนะครับดูครับสี่สี่สี่นะ โอเค สี่สี่สี่ โอเคคราวนี้เราเอา Gullit อีกตัวเดียวพอเลย มารุด Gullit อ่ะสูตร Gullit สามแล้วกันหนึ่ง สอง สาม ขอคุ้มๆหน่อย หนึ่งสองสาม นะครับ
เอ้า
อ่ายังยังเฮ้ยโอ้
อ๋อ
ดูผิดดูผิด มันฟีเจอร์นี่หว่ามีโอกาสนะ นึกว่าลาอูตกใจหมดเสื้อขาวโอเค Gullit เราจะออกหรือเปล่ามา เอา อะไรดีทุกคน ไหนลองเช็ค booster Gullit ดิ โอ เคดูนี้ อันนี้ ลาอูสองครั้ง อันนี้สูตรมั่วนะครับทุกคน ไหนดู reset หนึ่งสองสามสี่ โอ้โห ขาวจั๊วะ อะไรเนี่ย เฮ้ย ลาอูเหรอ โอ้โห Gullit มันจะออกง่ายไหมเนี่ย เอาไง โอ้ยยังบอกนะต้องเหมานะเนี่ย โอ้โหลาอูมาโอเค เมื่อกี้มันเป็นสีขาวใช่ไหม โอ้ จะได้ไหมเนี่ย Gullit โอเคมา ต่อมา เอาไหมเอาอีกเอาสูตรเดิมมากันสูตร Gullit สามอันนี้สอง สาม แล้วก็สามวิ หนึ่งสองสาม กินน้ำเลยครับชิวๆ อืม ไม่มา จอแดนพิกฟอร์ด โหดูดิจ๊ะอะไรบ้าง เอาไงทุกคนเอา สี่ สี่ สี่ไหมครับ อ่ะ สี่ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่เอาสูตรปิดจอไหมครับทุกคน โอเคปิดจอเนาะสูตรปิดจอ ครับหาก่อนโอเค ปั๊บ ไปละ โอ้โห ไม่มาว่ะ เอาไงดีเนี่ยเอา คุณลิจะออกไปเนี่ย เอ้ยสูตรนี้เมื่อกี้ดีกว่ามาสี่ อ๋อทั้งหมดอ่ะ Gullit จริงก็ไม่มีหรอกครับทรงสูตรทำไปอย่างนั้นแหละครับ หนึ่ง สอง ที่จริงมันคุ้มแล้วนะครับเนี่ย หนึ่งสองสามสี่สูตรปิดจอไป อีกรอบหนึ่งปิดจอ โอ้ คุณลิดไหมครับนี่มีโอกาสนะมีแวว ไม่ใช่อะครับโอ้โหฟีเจอร์ โอ้ยเอาไงดี เก้าร้อยสุดท้ายแล้ว Gullit เดี๋ยวไปขายนักเตะก่อน
ถ้าเป็นเรา ตัวเนี้ยคือแบบว่า
ผมลืมขาย
มึงคิดจั่งใดมึงฝากไฟกับอีฝนน่ะมึงบ่คิดแหน่บ่
เสียดายละอูไม่น่ามาเลย Gullit น่าจะมาแทน ดูพี่ฟองอยู่ไหนฟอง Ribéry โอเค ดูดิหลวงพี่โอนาน่าเก็บไว้ก่อน ตกใจหมด นึกว่าขายผิดมารอบสุดท้ายแล้วครับ ที่จริงจะถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะครับคุ้มตั้งแต่ตอนที่ลาอูมาแล้วแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวที่อยากได้นะสิครับโอ้ มาสี่สี่สี่แล้วกัน หนึ่ง สอง สาม ไม่ปิดจอไม่อะไรนะครับรอบนี้สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มา ลุด Gullit จ่ารอดไทยบ้านเดอะซีรีส์ โอ้โห ไม่มาเอ้ยมันเขียวในข้างในมาดิมาได้ลุ้น โอ้ขาวเสื้อขาวอ่ะโอ้ อะไรวะ โอ้ โอเคครับก็ จบแล้วครับ เอ้ยกี่ตัววะร้อยเอ้ยไม่ถึง เก้าสิบตัวนะครับที่จริงมันคุ้มนะครับแต่ว่า <laughs> ถ้าถ้าเปรียบเทียบมันคุ้มนะครับเพราะว่าตอน ลาอัวมันเท่าไหร่นะผมไม่แน่ใจแต่ว่า ผมเปิดต่อไงครับ โอ้ก็ ก็อะไรครับ เอ้ย แต่ฟอง Ribéry มาโอเค เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะเอาต่อไหมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ <laughs> ไม่ได้ Gullit ไปแล้วครับขอบคุณมากครับ